สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับรายการเรียนศิลป์มันฟินจังกับครูเฟิร์สครูอภิเดชชมพูแสงจากโรงเรียนนาคดีอนุสรณ์ครับ เนื่องจากครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้มาเรียนรู้ในเรื่องของศิลปะกันนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเนี่ยครูก็มีกิจกรรมให้พวกเราทำนะครับ ก็คือครูจะให้นักเรียนนะครับ ลองสำรวจดูรอบๆตัวของเรานะครับ ตอนนี้เลยครับ ลองมองดูรอบๆตัวของนักเรียนนะครับ ว่านักเรียนเห็นอะไรบ้างนะครับ ตอบในใจนะครับ คนละ2ชนิดครับ จากที่ครูนะครับให้นักเรียนลองมองดูสิ่งรอบตัวของนักเรียนนะครับ ก็เพราะว่าในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของความสวยงามของธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมรอบตัวของนักเรียนนั่นเองครับ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จุดประสงค์ในการเรียนเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานศิลปะที่สำคัญนั่นเองครับ ความสวยงามของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ มีแหล่งกำเนิดอยู่ด้วยกัน2แหล่ง ก็คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็เกิดขึ้นจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์ นะครับ ซึ่งทั้ง2แหล่งเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ การเกิดธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างแรกนะครับ ก็คือเกิดขึ้นเองในธรรมชาติครับ โดยที่มนุษย์เรานะครับไม่ได้เป็นคนสร้างมันขึ้นมานะครับ โดยมีตัวอย่างอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยครับ ตัวอย่างของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ภูเขา น้ำตก ทะเล เสือโคร่ง นก เป็นต้น การเกิดธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมชนิดที่2นะครับ ก็คือเกิดขึ้นจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์ครับ โดยที่มนุษย์นะครับเป็นคนสร้างมันขึ้นมานะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆ ตัวอย่างของสิ่งต่างๆที่เกิดจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์ เช่น รถยนต์ พระพุทธรูป สะพาน ตึก ดินสอสี และอื่นๆอีกมากมายรอบตัวเราเลยครับ ความสวยงามในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สร้างความประทับใจและเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญให้กับมนุษย์ในการสร้างสรรค์งานศิลปะ อย่างเช่น งานวาดภาพระบายสี งานปั้น งานภาพพิมพ์ และอื่นๆอีกมากมาย สร้างขึ้นมาก็เพื่อเก็บความงามเหล่านั้นเอาไว้ให้อยู่ได้อย่างยาวนานนั่นเองครับ ทีนี้เรามาลองทดสอบความรู้กันหน่อยสิครับ ว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่อง ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ จากภาพเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือเกิดขึ้นโดยมนุษย์สร้างขึ้นครับ ติ๊กตอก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  ตอบก็คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ โดยเป็นภาพของทะเลนั่นเองครับ ข้อต่อไปเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือว่าเกิดขึ้นจากมนุษย์สร้างขึ้นครับ ติ๊กตอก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  ตอบก็คือเกิดขึ้นโดยมนุษย์สร้างขึ้นครับ โดยเป็นภาพของรถนั่นเองครับ และสิ่งสุดท้ายก็คือภาพโรงเรียนนาคดีอนุสรณ์ของนักเรียนนั่นเองครับ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือเกิดขึ้นโดยมนุษย์สร้างขึ้นครับ ติ๊กตอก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  คำตอบก็คือโรงเรียนนาคดีอนุสรณ์เกิดขึ้นโดยมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองครับ เก่งมากๆเลยครับ สรุปความรู้ ความสวยงามของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเกิดได้2ลักษณะ ก็คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ภูเขา แม่น้ำ และอีกลักษณะก็คือเกิดขึ้นโดยมนุษย์สร้างขึ้น เช่น บ้าน รถ เป็นต้นครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนสำหรับการเรียนในเรื่องของความสวยงามในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในวันนี้ เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนนะครับ นักเรียนก็อย่าลืมทำใบงานที่ครูมอบหมายไปให้นะครับ ในเรื่องของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ในครั้งหน้านะครับครูมีกิจกรรมอะไรสนุกๆมาให้พวกเราชมกัน อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว และพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย